รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าบริเวณศูนย์กลางการแสดงสินค้า และการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเทศบาลนครแม่สอดนะคะ วันนี้ก็มีการจัดการแสดงสินค้าของในเครือของสหกรุ๊ปแฟร์ค่ะ ซึ่งในสถานที่นี้นะคะ ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีการจัดการแสดงสินค้าอยู่ 3 ส่วนนะคะ ก็อยู่ในส่วนแรกนะคะ อยู่ด้านบนด้านหลังของดิฉันเองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสินค้าในเครือของสหกรุ๊ปนะคะ ก็คือสหพัฒน์สินหลายๆหลายๆอย่างนะคะ แล้วด้านซ้ายมือนะคะบริเวณเดินเข้ามาด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ สินค้าโอท็อปมากมายหลายอย่าง ท่านสามารถมาเลือกหากัน และในอาคาร DSI นะคะจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับอัญมณีอาเซียนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านในของอาคารของ DSI ซึ่งจะต้องเดินไปด้านหลังอีกนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวสารมากมายค่ะ มาเล่าสู่ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัย ชุมชนร่วมใจ ชุมชนชุมพลพัฒนาจัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนพฤษภาคม คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนพฤษภาคม 2557 ในช่วงบ่าย นายชัชชาติสิทธิพันธ์สั่งติดตั้งกล้องวงจรปิดบนดอยรวก บังคับใช้กฎหมายผู้ฝ่าฝืน
ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดค่ะ มอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ และผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2557 ในช่วงบ่ายค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายกันกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงระคร รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้ร่วมเป็นเกียรติในการจ่ายเบี้ยยังชีพ ให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนพฤษภาคม 2557 ในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชน โดยในช่วงบ่ายได้ทำการมอบเบี้ยยังชีพที่ศูนย์กลางการแสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดจำนวน 10 ชุมชน เทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเร่งด่วนตามนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดซึ่งทางเทศบาลเมืองแม่สอดได้ดำเนินการปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนโดยเคร่งครัดเพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าว
สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัย ชุมชนร่วมใจ ชุมชนชุมพลพัฒนา ประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดและคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมประจำเดือนกับชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนร่วมใจเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายเปงอินลวงประธานผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจจัดประชุมประจำเดือนพฤษภาคม 2557 ซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุในครั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและจิตใจ ส่วนชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยร่วมกับกลุ่มงานสุขภาพคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมทำการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมที่ศาลาอเนกประสงค์วัดดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนางพิรุณธรรมนิมิตรประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยและนางสังวานเรือนใจดีประธานชุมชนดอนชัยนำผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยร่วมจัดกิจกรรมนันทนาการพร้อมทำการชี้แจงข่าวสารและค่าใช้จ่ายในการบริหารการจัดการของชมรมผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยโดยในกิจกรรมในช่วงเช้าเริ่มจากการตรวจสุขภาพวัดความดันชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงพร้อมทำประวัติการตรวจสุขภาพของผู้สูงอายุโดยเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นพร้อมทำการแนะนำให้ความรู้ในการบดเคี้ยวอาหารของผู้สูงวัยและกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิ และทางชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคมเช่นกันณที่ศาลาการประเรียนวัดชุมพลคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายองค์อาจและนางแสงล่าสันคชาประธานผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าในวันนี้ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกิจกรรมนันทนาการรวมทั้งพบปะสังสรรค์กับกลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบกับประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไปการประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกผู้สูงอายุทุกๆชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพที่ศูนย์กลางการแสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดในวันที่ 17 พฤษภาคม 2557 การเชิญชวนเข้าร่วมงานเดินวิ่งเพื่อสุขภาพในวันวิสาขบูชาและร่วมเวียนเทียนที่วัดชุมพลคีรีในวันที่ 13 พฤษภาคม 2557 การเข้าร่วมกิจกรรมการประชุมชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดประจำเดือนในวันที่ 21 พฤษภาคม 2557 กิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไปโดยในวันนี้มีนางบัวไหลบุญส่งรองประธานผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเป็นพี่เลี้ยงสัญจรในวันนี้
นายชัชชาติสิทธิพันธ์สั่งติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณดอยรวกบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายค่ะ
ที่ห้องประชุมแขวงการทางตากเขต 2 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายชัชชาติสิทธิพันธ์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้โดยสารรถบัส2ชั้นจากสถานีขนส่งหมอชิดเดินทางไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทั้งนี้เพื่อประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุถนนสายอำเภอเมืองตากอำเภอแม่สอดโดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยคณะแขวงการทางตากเขต 1 และเขต 2 อำเภอเมืองตากและอำเภอแม่สอดในการประชุมเพื่อเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุตลอดเส้นทางสายอำเภอเมืองตากอำเภอแม่สอดโดยเฉพาะบริเวณดอยรวกที่มีอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งโดยครั้งล่าสุดเป็นอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกสินค้า ชนกับรถยนต์โดยสาร2แถวบ้านแม่ละเมากับอำเภอเมืองตากจนมีผู้เสียชีวิต 14 คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 คนและก่อนหน้านี้มีรถยนต์บัส2ชั้นที่เป็นรถยนต์นำพนักงานชาวชุมชนอสม.เทศบาลตำบลท่าสายลวดไปดูงานทัศนศึกษาประสบอุบัติเหตุที่ดอยรวกทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 32 คนรวมทั้งรถบัสชั้นเดียวโดยสารแรงงานต่างด้าวกับกรุงเทพมหานครเสียหลักชนหน้าผาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 17 คนและมีผู้เสียชีวิต 1 คน โดยอุบัติเหตุทั้ง 3 ครั้งนี้เกิดขึ้นในระยะเวลากว่า 1 เดือนติดต่อกันทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 46 คนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนายชัชชาติกล่าวว่าการแก้ปัญหาดอยรวกนั้นเนื่องจากเป็นถนนสายเอเชีย12 เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากระยะทาง 85 กิโลเมตรมีความชัน81%มีระยะทางยาวสูงชันของดอยรวกตั้งแต่กิโลเมตรที่ 64 ถึง 69 ซึ่งขณะนี้เร่งปรับปรุงทางกายภาพให้เพิ่มป้ายไฟทางออกฉุกเฉินและการตีเส้นแล้วสำหรับถนนสายนี้ในอนาคตคงต้องทำเป็นถนน4เลนทั้งหมดไปจนถึงชายแดนลาวเพื่อรับความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งกรมทางหลวงต้องทำแผนเสนอรัฐบาลใหม่ต่อไปนายชัชชาติกล่าวว่าในปัจจุบันนี้มีรถใหญ่หรือรถบรรทุกวิ่งเส้นทางสายตากแม่สอดมากขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2555 มีรถบรรทุกวิ่งจำนวน 500 คันต่อวัน พ.ศ. 2556 1,400 คันต่อวัน พ.ศ. 2557 มีจำนวนถึง 2,700 คันต่อวัน ซึ่งอนาคตหากเส้นทางในพม่าดีขึ้นรถจะเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ดีในห้องประชุมทางแขวงการทางตากได้เสนอกล้องวงจรปิดโดยมีมาตรการทางกฎหมายเอาผิดกับผู้ที่กระทำผิดตามกฎหมายเพื่อใช้กล้องวงจรปิดติดตั้งตรวจตราผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณดอยรวกคนที่ขับเร็วต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งมาตรการบังคับใช้กฎหมายขอติดตั้งกล้องวงจรปิดตรวจจับความเร็วในการติดตั้งกล้องถาวรบริเวณที่มีการจำกัดความเร็วในช่วงดอยรวกหรือบันทึกเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป
เข้มงวดแล้วล่ะว่าให้มีการปรับปรุงทางกายภาพ มีการติดป้าย ติดไฟนะฮะทำทางออกฉุกเฉิน ตีเส้น ก็พยายามทำตามหลักวิศวกรรมทุกอย่างนะครับ แล้วก็
บรรยากาศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการปรีเฟรนชิพลีกค่ะ
วันที่ 8 พฤษภาคม 2557 เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามกีฬาหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวร ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล 7 คน รายการปรีเฟรนชิพลีก โดยมีทีมที่ลงแข่งทั้งหมด 6 ทีม โดยแบ่งเป็นสาย A เทศบาลนครแม่สอด ยุติธรรม และตชด.สาย B โรงพยาบาลแม่สอด ธนาคารออมสิน และตำรวจ โดยวันแรกเทศบาลนครแม่สอดเอาชนะยุติธรรมไป 2-1 และโรงพยาบาลแม่สอดเอาชนะธนาคารออมสินไป 2-1 เช่นกันสำหรับผลคู่อื่นผู้สื่อข่าวสายกีฬา MSTV จะทำการติดตามและนำมาแจ้งให้ทราบต่อไป ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับวันนี้นะคะก็มีผลของการเสี่ยงทายในพิธีแรกนาขวัญประจำปี 2557 ค่ะพระโคได้ กินน้ำและกินหญ้านะคะผล พยากรณ์ออกมาว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์ น้ำท่าจะบริบูรณ์พอควรนะคะพร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารมังสาหารและภักษาหารอุดมสมบูรณ์ดีค่ะพญาแรกนาเสี่ยงทายหยิบผ้า6คืบนะคะผลทายออกมาว่าน้ำจะน้อยและนาในที่ลุ่มนะคะจะได้ผลบริบูรณ์ดีแต่นาในที่ดอนอาจจะเสียหายบ้างและได้ผลไม่เต็มที่ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในช่วงต่อไปและสามารถรับชมได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาค่ะและรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดนะคะ
ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ต่อไปถ้าเราจะไป เมืองมันทะเล มันทะเล เมืองมันทะเลก็พม่าออกเสียงว่าสำเนียงพม่าว่ามันทะเล มันทะเล หรือถ้าใช้ชื่อแบบย่อๆก็มันเลมันเล คนมันทะเลเองนี้ เขาไม่ได้ เรียกชื่อเมืองแบบเต็มๆไม่ได้ชื่อเรียก แบบมันทะเลนะถ้าชาวมันทะเลก็ออกเสียงว่ามันเลมันเลนะแต่เดี๋ยวนี้เราคนไทย ก็ออกเสียงแบบเต็มๆก็ได้ว่าถ้าเราจะไปเมืองมันทะเลก็บอกว่า มันทะเลตัวแหมมันทะเลตัวแหมมันทะเลตัวแหมหรือว่ามันเลตัวแหมมันเลตัวแหมมันเลตัวแหม ต่อไปถ้าเราจะไปหงสาวดี คนไทยทุกคนรู้จักอยู่ว่าเมืองหงสาวดี แต่เดี๋ยวนี้เมืองนั้นเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อ บะโก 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 สำเนียงนี้ ภาษาพูดนะ แต่ ถ้าเราออกเสียงตามตัวสะกดก็แปคูแปคูแต่เดี๋ยวนี้เราจะเอาแต่ภาษาพูดว่าบะโก บะโก แปลว่า คนไทยที่รู้จักอยู่หงสาวดีนะ ก็เลยลองก็ตอบว่า บะโกตัวแหมบะโกตัวแหมจะไปหงสาวดีแปลว่าจะไปหงสาวดีบะโกตัวแหมบะโกตัวแหมต่อไป ถ้าเราจะไป เหมือน เจดีย์ทะเล คนไทยตั้งชื่อหมายว่าเจดีย์ทะเล ก็ พม่า ที่มีอยู่เมือง พุกำคนไทยออกเสียงว่าพุกำพม่าก็บอกว่าบะกัน บะกัน บะกันเสียงบอกไปไหมนะ บะกังบะกัง เราก็เลยตอบว่าบะกันตัวแหม บะกันตัวแหม บะกันตัวแหมบะกันตัวแหม แล้วต่อไป ที่พม่ามีอยู่ทะเลสาบใหญ่ ชาว เรียกว่าชองอันเล ชื่อทะเลสาบมันชื่ออันเล อันเลคนพม่าออกเสียงว่าอินเล อินเล อินเลนะ ชาวบ้านนั้นอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ มีชื่อเสียงทางด้าน ในทั่วโลกมีอยู่ที่เดียวหรือเปล่าไม่รู้ เวลาพายเรือ ก็พายด้วยเท้า พายด้วยเท้า มีที่เดียวนะ เราก็เลยตอบว่าถ้าเราจะไป อินเลก็ ใช้ สำเนียงคนพม่าก็บอกว่า อินเลตัวแหม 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 แล้ว ต่อไปนะ คนไทยที่ชอบไปกราบเจดีย์พระธาตุเองแขวนนะ พระธาตุเองแขวน เจดีย์พระธาตุเองแขวนนั้นอยู่ใน จังหวัดมอน จังหวัดมอนนะ เจดีย์พระธาตุเองแขวนนั้นคนพม่าเรียกว่า ใจทีโย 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 ถ้าเราใส่คำว่าเจดีย์ก็ ภาษาไทยเจดีย์ออกเสียงว่าเจดีย์คนพม่าว่าเซดีเซดีเซดี ก็เลยลอง ก็เลยลองตอบว่า ကျိုက်ထီးရိုးစေတီသွားမယ် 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 แปลว่าจะไปพระธาตุเองแขวน จะไปพระธาตุเองแขวน จะไปพระธาตุเองแขวนภาษาพม่าว่า ကျိုက်ထီးရိုးစေတီသွားမယ် ကျိုက်ထီးရိုးစေတီသွားမယ် อันนี้ ลองใช้คำว่าเจดีย์นะ แล้วก็อีกมีอยู่อีกคำหนึ่งว่า พญา <coughs> พญา พญาหมายถึงพุทธเจ้านะ เราก็เลยตอบว่า ကျိုက်ထီးရိုးဘုရားသွားမယ် ကျိုက်ထီးရိုးဘုရားသွားမယ် ကျိုက်ထီးရိုးဘုရားသွားမယ်
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 1 และมาตรา 2 ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2557 วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2557 วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2557 วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2557 และวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย A1 ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย A2 สมาคมครูแม่สอด สาย A3 ตชด.แม่สอด สาย A4 ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย B1 ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย B2 สมาคมฟุตบอลแม่สอด 2557 สาย B3 ชกร.4 สาย B4 แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด